กราบสวัสดี FC ทุกท่านครับ พบกับผมอีกแล้วนะครับร้าน ป.รุ่งเรืองอะไหล่ยนต์ วันนี้ก็มิตซูนะครับไอหลงฟูโซ่นะครับเครื่อง 240 แรงปั๊มลมนะครับ ใครต้องการรถน้ำห้ามพลาดนะครับคันนี้ยกแยกได้หมดตามใจ FC นะครับ ย้ำลูกค้าว่ายกแยกได้หมดตามใจ FC ให้ดูทรงรถก่อน เรามาเริ่มกันเลยนะครับด้านหน้า หัวสวยนะครับหัวได้เดิมเลย ทรงหัวได้เดิมนะครับ เป็นหัวโตนะคันนี้ หัวโต ไอหลงฟูโซ่ mitsubishi FUSO นะครับนี่เลยด้านหน้า กันชนหน้ามีครบนะครับกันชนหน้าอยู่บนหัวรถนะมีมาครบนะครับย้ำลูกค้าว่ากันชนหน้ามีมาครบ260 แรงฟูโซ่อินเตอร์คูลเลอร์นะครับ หัว 40,000 นะครับยกหัวเลย 40,000 บาทนะครับยกทั้งหัวเลยนะ 40,000 บาทพร้อมชุดสปริงขาดีดนะครับ 40,000 บาทยกหัวเลย หัวสวยนะครับ เดิมคลิปเลย นี่สภาพภายในโอ้ย้อนแสง สภาพภายใน ผ้าหลังคา นี่ครับ ยกหัว 40,000 บาทนะครับ เดิมนะตัวนี้เดิม โอ้ ที่เติมอุปกรณ์เติมน้ำ ยกทั้งหัวนะครับ 40,000 บาทพร้อมชุดสปริงขาดีดนะครับ ถังน้ำ 30,000 บาทนะครับยกถังเลยนะ 30,000 บาท ถังน้ำนะครับยกทั้งถังนะครับไม่รวมปั๊มดูดไม่รวมอะไรนะครับยกถังเลย 30,000 บาทนะครับเพลา 30,000 บาทนะครับ เพลา 30,000 บาทตัวนี้คัสซีไม่สวยนะครับ คัสซีไม่สวยแจ้งลูกค้าตามตรงเพลา 30,000 บาทนะครับ เพลา 30,000 บาท ถัง 30,000 บาท หัว 40,000 บาทนะครับชุดคานหน้านะครับชุดคานหน้าทั้งชุดนะครับยกไปทั้งชุดเลย 15,000 บาทนะครับ 15,000 บาทลูกพี่ยกหัวเลยครับ ยกหัวหน่อย รถก็เข้ามาเรื่อยๆนะครับเป็นช่วงเป็นช่วงหลังปีใหม่รถจะเข้าเยอะนะครับ รถกระบะรถ6ล้อรถ4ล้อจะเข้าเยอะนะครับหลังปีใหม่นะจะเข้าเยอะเลย นี่เปิดให้ดู นี่ไง มีตัวดึงนี่เลย นั่นแหละตัวดึง ตัวดึง มา จับไปเลยพอปล่อยเลย ผมไปดูทรงหัวก่อน ให้ดูทรงการยกหัวก่อนนะครับ นี่ ยกคันคุ้มกว่านะครับแจ้งลูกค้าตามตรงว่ายกคันคือคุ้มกว่า เครื่องได้เป็น260แรงนะครับ260แรง นี่ ฟูโซ่นะครับอินเตอร์คูลเลอร์ เครื่องสวยมากนะครับแห้งมากๆเครื่อง ไมล์คันนี้วิ่งแค่ 80,000 กว่าโลนะครับ 80,000 กว่าโล เครื่องพร้อมเกียร์ 120,000นะครับ เครื่องพร้อมเกียร์ 120,000ให้หม้อน้ำไปด้วยเลย เครื่องพร้อมเกียร์ 120,000ผมพาดู ฝั่งนี้ดูความเดิมนะครับ ดูครับความแห้ง น็อตไม่มีขยับเลยนะครับแห้งมาก แห้งมากนะครับเครื่อง เราไปดูฝั่งด้านนู้นกัน นี่ครับ แห้งนะครับผมชอบรถรวม เครื่องแห้ง ปั๊มลม เครื่องพร้อมเกียร์พร้อมหม้อน้ำ 120,000นะครับถ้าลูกค้าพื้นหัวให้ลูกค้าดูพื้นหัวด้วยนี่ครับ หัวสวยนะผ้ากันความร้อนมีมาครบเลยนะครับ ผ้ากันความร้อนมีมาครบ เครื่องพร้อมเกียร์ 120,000 บาทถังน้ำมัน 3,000 บาทนะครับถังน้ำมัน 3,000 บาท ลูกพี่เอาหัวลงเลยครับ ยกเครื่องนะครับที่ว่า 120,000ได้เครื่องได้หม้อน้ำได้เกียร์ไปด้วย ก็รถน้ำไม่ได้รีวิวอะไรมากมายครับ ให้ลูกค้าดูคร่าวๆพอสังเกต รถน้ำ ให้ดูถังด้านท้ายด้วยนะครับ ลูกค้าจะเห็นถังด้านท้ายด้วย ย้อนแสงซะหน่อยนะครับ ถังด้านท้าย ยกถัง ยาง ย้ำอีกรอบนะครับ ย้ำราคาให้ลูกค้าดูอีกรอบนะครับ หัว 40,000 บาท ถัง 30,000 บาท เพลาหลัง 30,000 บาท ชุดคานหน้า 15,000 บาทนะครับ เครื่องพร้อมเกียร์พร้อมหม้อน้ำ 120,000 บาทนะครับ ยกทั้งคัน ยกทั้งคันนะครับ ถ้าลูกค้ายกทั้งคัน 179,000 บาทนะครับ ยกทั้งคัน 179,000 บาท ไหวเท่าไหร่โทรมาคุยกันนะครับ ยกทั้งคันนะ คุ้มกว่าอยู่แล้วครับ 179,000 บาท เบอร์ติดต่อทางร้านเราเบอร์ 0809197704 0849549907 นะครับ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ TikTok ป.รุ่งเรืองเชียงกง เพจ ป.รุ่งเรืองเชียงกง แล้วก็ YouTube ป.รุ่งเรืองอะไหล่ยนต์ แล้วก็เพจ ป.รุ่งเรืองอะไหล่ยนต์ 2 ด้วยนะครับ เพื่อเปิดการมองเห็นว่าเรามีสินค้าตัวไหนเข้ามาบ้างแล้วนะครับ ลูกค้าต้องการรายการไหน ต้องการหัว ต้องการถัง ต้องการเพลา หรือว่าต้องการเครื่องเกียร์ หรือว่ายกทั้งคัน ไหวเท่าไหร่ก็โทรมาคุยกันนะครับ ขอบพระคุณ FC มากๆ ขอบพระคุณอย่างสูง ขอบพระคุณที่ติดตามนะครับ ชอบรายการไหนโทรมาคุยกันนะครับ ยกทั้งคันคันนี้บอกเลยว่าคุ้มกว่ามากๆครับ ขอบพระคุณลูกค้ามากๆครับ ขอบพระคุณครับ ขอบพระคุณครับ ขอบพระคุณครับ